สวัสดีครับผม พบกับ น้องเอ้ยช่อง ดาวรุ่ง FAMILY นะครับ ดูสิครับ มันคือแมลงครับ แมลงตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นมากมายโอ้โหส่วนลูกชายผมน้องวาเลนไทน์ครับผม <laughs> เล่นกันสนุกเลยครับ เล่นกับแมลงครับผม อันนี้ไม่ใช่ผึ้งไม่ใช่แตนไม่ใช่อะไรนะครับแม่ๆครับผม ไม่ต้องตกอกตกใจนะฮะ ครับ เป็นแมงเม่านะครับ ครับ เล่นกับน้องวาเลนไทน์ครับ เล่นกันสนุกมากเลยครับเอ้ยลูกชายเล่นกับ แมงเม่าครับผม ครับ เป็นงานสนุกครับอืม สงสัยไม่ค่อยจะเห็นนะครับแมงเม่าแบบนี้เยอะๆอย่างนี้นะครับ ครับโอ
ฝนก็จะตกแล้ว
้ ครับ บรรยากาศบ้านนอกครับวันนี้ยามค่ำคืนครับผมเปิดไฟให้น้องวาเลนไทน์เล่นกับแมงเม่าครับ <laughs> ครับ หาดูยากครับผมไม่ค่อยจะมีฮะ มีที่บ้านน้องวาเลนไทน์นะครับผมต้องมาดูกันนะครับ
บรรยากาศบ้านทุ่ง
ครับผมบ้านทุ่งครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะอยากจะได้แมงเม่าเอาไปไว้ให้กับเอ่อ กบนะฮะกบนะครับท่านใดที่เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับติดต่อได้นะครับผมมีเป็นล้านๆตัวเลยฮะ ครับ เผื่อคุณพ่อคุณแม่จะไปเลี้ยงกบเลี้ยงปลาที่สระน้ำ
โอ้ น้องวามีเพื่อนเล่นเลยทีนี้เพื่อนเยอะด้วย
ครับผม ฮะ แมลงแมงเม่านี้เยอะมากมากเลยครับที่บ้านน้องวาครับผม
โอ้ย เดินเดินไปบอกแม่บอกว่าแม่ทำไมมันเยอะจังเล
เยอะมากๆเยอะจัดด้วยครับผมดูสิครับโอ้
ย โอ้มันเยอะเลยเหรอ
ลูกชายผมก็มาแล้วแม่ดาวรุ่ง แอบอยู่ข้างเสาครับกลัวไม่กล้าเล่นกับลูก ครับ
อ๋อเล่นเป็นเพื่อนกันแล้วทีนี้
<laughs> ดูฮะ <laughs> เอา มันเป็นยังไงลูกละ <laughs> ดูฮะดูฮะแม่ ดูสิครับทุกท่าน อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยยกขาแล้วเตะด้วยเตะด้วยว่าโอ๊ยเตะได้ไงลูกเอ้ยเตะไม่ทันกับเราเขาเยอะ บินเร็วกว่าบินไวด้วยเอ้ยเอ้ย <laughs> ดูม้วนม้วนม้วนมือม้วนงายาวๆแล้วเอาเอาเอาไล่แล้วไล่แมงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยสนุกครับสนุกสนุกสนุก <laughs> เอา คุณแม่ละรุ่งแอบ
งอวิเคเองเป็น
แอบแอบ
แต่คืน
แอบก็โยกอยู่ครับเอ้ยเอ้ยครับอืมเอา มันเป็นบรรยากาศของบ้านนอกบ้านนาครับผม บ้านไร่ชายทุ่งนะครับเอ้ยน้องวาเลนไทน์
นู่นไปตรงนู้นนู่นจะได้เห็นชัดนู่นโปรแกรม
ครับเอ้ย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 เอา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 
เล่นแล้วคุณ
แมลงอันนี้เยอะมากเลย ครับ ส่วนน้องวาก็เล่นกันแบบ สนุกครับ เพราะว่านานๆทีครับจะมีแมลงเยอะๆอย่างนี้ มาให้น้องไล่จับไล่เล่นกัน
เหนียวเหนียวไม่ต้อง
ครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะ
ฝนก็ตกมาเรื่อยๆรินมาเรื่อยๆ
ฝนก็ตกลินมาแล้วนะคะแม่ค่ะ
คุณแม่ก็อยู่ข้างหลังแอบอยู่กับต้นไม้นะ อยู่น้องวาจะมายังไงอ่ะตั้งลำแล้วไล่แล้วเล่นนะครับเล่นแล้วคุณทนทุกคน <laughs> เอาเดี๋ยวก็ยกขายกขายกขาแน่แน่แน่ยกขายกขายกขาหลังเนี้ยยกขาหลังเอาเอาไอ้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 แน่แน่ เดี๋ยวทุกท่านเลย ครับสนุกครับเล่นอ่ะแน่แน่แน่ดูครับดูครับนี่นี่ครับความสนุกของเขา
เล่น
เอาไม่มีเพื่อนเล่นฮะไม่มีอย่างอื่นเล่นแล้วนอกจากแมลงเนี้ย มันครับมันมันสนุกคนเดียว เอาแต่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  เดี๋ยวดูเอาเอาวิ่งถอยหลังถอยหลังถอยหลังตั้งลำแล้วตั้งลำแล้วเตรียมพร้อม เข้าที่เตรียมพร้อมเอ้า ไปแล้วไปแล้วไปปรึกษาแม่แล้วยังไงยังไงเอาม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 าเอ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 าไล่จับเอาไล่จับจับ
อยากจะจับจะจับไม่ได้
จับไม่ได้ฮะจับไม่ได้เอาเอาโอ้ยจับไม่ได้จับไม่ได้
จับไม่ได้แล้ว
เมย์ซอยจับเนี่ยเมย์ซอยจับผมเนี่ย
จับได้ไหมนี่
เมย์ซอยจับผมเนี่ยเอา อุ้ย กลัวด้วยอยากเล่นด้วย อ่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วทำยังไงโอ้ยขอร้องคุณแม่มาเล่นหน่อยมาช่วยจับหน่อยแม่เนี่ยฮะแม่มาช่วยจับผมนี่ <laughs> มันหลายโพด โอ้ยนอนแล้วนอนแล้วมันนี่บ่ไหวแล้วมูหลายโพดเล่นน้ำบ่ได้แล้วเมื่อย นอนก่อนจังหน่อยเด้อแม่เด้อ ให้แม่เบิ่งทางให้ผมก่อน เอา ว่ายังไงเอามาเร็วๆมาวะอ่ะยาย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 โอ้โห นอนทำไมอ่ะ นอนเล่นคนเดียวเลยฮะ
ส่งเสียงด้วยเหรอ
ใช่มีเสียงด้วยเมื่อกี้ ตอนนั้นเป็นเป็นบ่อนั่นน่ะเป็นหลุมนั่นน่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะ อ่ะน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 ่ะ โอ้ย เจ้าคือมวลคักเกะคือกบเลยเนาะคืออึ่ง อือหือ
ฝนตกรินแล้วก็
แมลงก็เยอะนะครับทุกท่าน
แมงเมาก็เต็มอยู่บาดนี้
อ้าวจับอะไว้จับอะเอ้าเอามาแล้ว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 เอ้า ขาขาลังอะขาลังอะขาลังอะ เอา โอ้ไปชวนแม่คุณแม่ไม่มาสักทีแม่ครับไปช่วยผมนี่หลายหลาย
ไปบอกไปบอกแม่ไงว่าทำไมมันเยอะจังเลยแม่มันมาจากไหนเยอะจังเลย
อืม ไปอ้อนแม่นะครับผม เอา <laughs> จับไม่ได้สักทีเอาเอา ไม่มีไม่มี
เหนียวเหนียวเหนียวก็สนุกจะมาเล่นอยู่ขากล้องอยู่
จับไม่ได้จับไม่ได้ เยอะมากมายเลยครับ ของแซ่บเลย
ฝนตกรินบรรยากาศกับไอ้ กินแป๊บเดียวท้องใหญ่
เยอะมากมาก จับได้หรือเปล่าเราอ่ะ
ดีค่ะน้องมุก FAMILY ค่ะ เมียวเมียวมันไม่ชนขากล้องมาลูก
โอ้โห อ่อนแม่ครับ เจอแมลงเยอะอย่างนี้ตัวเองกลัว ไปชวนคุณแม่มาเล่นด้วย
กัดมือแล้ว กัดมือเจ้าของเลยเลย
เพราะว่า
มาเลยมาเลย
ดูครับดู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 ความนี่นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ใช้ขาใครดูได้ใช้ขาเอาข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 าเดียวดีขาดีขาขาหลังขาหลังอันนะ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 ดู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 
โอ้โหโอ้โห ถอยตูดใส่เลย เพื่อนเยอะค่ะวันนี้
นะอืมอืม ตั้งตั้งลำรอแล้วตั้งลำรอแล้ว
เพื่อนเยอะแล้วก็ไม่ยินโยกด้วย
ตั้งตั้งเราแล้วเอา เอา เอาเอานะ เอาทำไม มาจับบ้าวะ ดูครับดูครับ เนี่ยดูเอ้ยความน่ารักของน้อง เจ้าว่าลูกโอ้โหยกขาหลังเลยด้วยอ่ะ ถ้านั่งยังไงยกขาหลังได้เฉย อีแม่มาสมีมานอนน้ำกันเนี่ยแม่มาเรียนแม่ ยกมือกวักเรียกแม่นะเมื่อกี้แม่ไม่มาให้ทีเอา ฉันมาบ่มาผมก็นอนถ่ากับแม่เด้อแม่จับแม่งไว้หลายๆไปเอาไปใส่เบ็ด เรียก อยากอยากอยากจะจับเป็นที่นะ แรงเนี่ย ตัวเขาเล็กก็จำไม่ได้แล้วลูกเอ้ย <laughs> เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย ดูดูดูครับคุณแม่คุณพ่อครับเอ้ยทำฮะ ทำยังไงลูกทำยังไง มาโชว์ข้างหลังให้ดูเฉยเลย เออเออเออคือคืนนะคือคืน เออเออเอาเอาเอานะ จับได้ไหม จับว่าอะไรจับว่า เอามาเยอะมาเยอะเฮ้ย เออน่ะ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  จะเอาให้ได้เด้อลูกเด้อ โอ้
นอนเล่นกับแมลงนะทีนี้ แมงเม่าแล้วทีนี้
เอาฮึบทึม <laughs> ตั้งลำรอแล้วครับ อยากจะเล่นอันนั้นนั่นนั่นเอาเอาเอา เอาเป็นยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมกราบสวัสดีบ๊ายบายนะครับช่อง ดาวรุ่ง FAMILY ครับผมกราบสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกท่านครับขอมีความสุขครับ